ค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะเป็นการทำนายดวงชะตาของผู้ที่เกิดในราศีพิจิก คนเกิดราศีพิจิกคือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 พฤศจิกายนไปจนกระทั่งถึงวันที่ 15 ธันวาคม การแบ่งวันที่เกิดแม่หมอแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะคะ ท่านใดที่มีลัคนาอยู่ในลัคนาพิจิก ก็สามารถมารับชมรับฟังคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะ ดวงชะตาชาวราศีพิจิก ชาวลัคนาพิจิกเป็นดวงชะตาที่จะเกิดขึ้น ภายในเดือนกรกฎาคม พ.ศ. 2566 นี้ค่ะ ช่วงนี้นะคะ ชาวพิจิกเป็นช่วงที่คุณบู๊ลุยกับชีวิตมากๆเลยนะ ชีวิตต้องสู้ต้องฝ่าฟัน คุณใส่พละกำลังในการ เขาเรียกว่าทุ่มเท ไม่ว่าจะเป็นหาเงินหาทองภารกิจชีวิตต่างๆ คุณทุ่มเทอย่างมากเลยนะคะ คุณจะได้รับความยุติธรรม ความยุติธรรมจะบังเกิดกับชีวิตของชาวพิจิก ถ้าที่ผ่านมาคุณเพลี่ยงพล้ำใดๆให้กับเหตุการณ์อะไรก็ตาม มาบัดนี้นะคะ ทุกคนจะเห็นคุณงามความดีของคุณ หรือเหตุการณ์บางอย่างที่คุณพยายามจะต่อสู้ฟันฝ่า มันกลับเข้าทางคุณแล้วค่ะนะคะ ความยุติธรรมจะบังเกิดกับชาวราศีพิจิก ภารกิจชีวิตในช่วงนี้สร้างความเหน็ดเหนื่อยให้กับชาวพิจิกเป็นอย่างมาก บอกเลยว่าคนคนเดียวแบกภาระบางอย่างบนบ่าหนักมากนะคะ แต่คุณก็บอกตัวเองว่าต้องบู๊ต้องลุยเหนื่อยแค่ไหนก็อดทนไปให้มันได้นะคะ แม่หมอขอยกย่องชื่นชมในความอดทนของชาวพิจิกจริงๆเลยนะ ปัญหาบางอย่างแก้ไขลำบากมาก ปัญหาในชีวิตคุณบางอย่างเป็นปมเป็นเงื่อน ผูกรัดมาก่อนหน้านี้ มาถึงในวันนี้ อยากจะแนะนำว่าถ้าปัญหาอะไรใดๆมันแก้ไขลำบากแก้ไขยากนัก คุณก็เดินออกมาจากปัญหานั้นก่อน อย่าเพิ่งพยายามหาทางแก้ไข เพราะแก้ยังไงก็เสียสุขภาพจิต แก้ยังไงมันก็อาจจะทำให้คุณสูญพลังงานเหนื่อยเปล่านะคะ ช่วงนี้เพลาๆกับปัญหา พยายามผ่อนคลายภาวะจิตใจก่อน ชาวพิจิกเองบอกเลยว่าเป็นคนจริงจังกับชีวิต และในช่วงกรกฎาคมนี้มีหลายเรื่องให้คุณจริงจังนะคะ หน้านิ้วคิ้วขมวดนะบางคนน่ะนะคะ คิดเยอะคิดมาก อารมณ์ผันผวนนะคะ ปัญหากับคนรอบข้างก็ระมัดระวังด้วย บางทีอาจจะผิดอกผิดใจ ปุบปับกระทันหันกับผู้คนแวดล้อมรอบข้างบางคน คนรอบข้างนี้เป็นไปได้หมดนะคะ อาจจะเป็นคนรักเพื่อนฝูงญาติพี่น้องหรือใครสักคนที่เข้ามาในชีวิตเราเนี่ย มันจะมีประเด็นมีความขัดแย้งกันเข้ามานะ ในช่วงนี้ชาวพิจิก ยังไงความเข้มแข็งของคุณเนี่ย ความอดทนของคุณก็จะทำให้คุณฟันฝ่าอุปสรรคไปได้ ชาวพิจิกเป็นคนเก่ง เป็นคนฉลาดและมีความสามารถนะ หนักกว่านี้เหนื่อยกว่านี้ที่ผ่านมาคุณก็อาจจะเคยเจอมาแล้ว ในช่วงนี้เหนื่อยหน่อยหนักหน่อย ก็ต้องฝ่าฟันไปให้ได้ และก็จะทำได้ด้วยชาวพิจิกนะคะนะ อย่างที่บอกไปในตอนแรก หลายสิ่งหลายอย่างกำลังจะมาทางคุณแล้ว คุณจะได้รับความยุติธรรมนะคะ เข้าทางคุณแล้ว อะไรที่คุณเคยรู้สึกว่าคุณเสียเปรียบ อะไรก็ตามที่ผ่านมาเสียเปรียบคนเสียเปรียบงานเสียเปรียบในด้านการเงินมาในวันนี้นะทุกสิ่งทุกอย่างจะมาทางคุณคุณจะมีแต้มต่อเพิ่มมากขึ้นคุณจะได้เปรียบกับสถานการณ์เพิ่มเติมขึ้นนะชาวพิจิกแถมยังมีโชคลาภดีๆในช่วงนี้นะคะชาวพิจิกจะมีโชคลาภเงินทองดีๆเข้ามานะคะอาจจะไม่ใช่ลาภลอยเสมอไปแต่มันเหมือนกับว่ามีบางเรื่องที่มาทำให้คุณพอได้ชุ่มชื้นหัวใจอยู่บ้างในด้าน บางคนจะเป็นทรัพย์สินเงินทองหรือเม็ดเงินบางส่วนที่จะมีเข้ามาให้คุณได้ผ่อนคลายในช่วงนี้นะหลังจากเหนื่อยมานานแก้ไขปัญหาหนักมานานว่างั้นเถอะนะคะในด้านการเงินการทองของคุณบอกเลยว่าคุณจะหาทางแก้ไขสถานการณ์ได้จะมีแนวทางใหม่ๆเป็นทางออกที่ดีให้กับคุณนะอะไรก็ตามที่คุณรอคอยไม่ว่าจะเป็นเงินก้อนหนึ่งหรือปัจจัยเงินทองโชคลาภในด้านการเงินก็ขอให้คุณเข้าหาคนที่เขารักคุณนะคะคนในครอบครัวคนที่คุณรักนะผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นลักษณะเหมือนเป็นผู้หญิงเนี่ยจะหยิบยื่นความช่วยเหลืออะไรบางอย่างให้กับคุณได้นะในช่วงนี้นะ ชาวพิจิกคะแม่หมอจะขอพูดถึงเกณฑ์ชะตาความรักก่อนในช่วงนี้แล้วก็หลังจากพูดเรื่องความรักคนมีคู่คนมีคนคุยแล้วก็จะต่อด้วยการงานการเงินแล้วก็วิธีแก้เคล็ดเสริมดวงต่อไปนะคะ ทีนี้เรามาดูเกณฑ์ชะตารักของชาวพิจิกชาวพิจิกในช่วงนี้ความรักของคุณมาถึงเขาเรียกว่ามาถึงทางที่จะต้องตัดสินใจหรือมาสุดสายปลายทางแล้วผ่านความยากลำบากบางอย่างในด้านความรักผ่านความรู้สึกว่าอดทนอดกลั้นอุปสรรคปัญหามาในด้านความรักมันน่าจะถึงบทสรุปได้แล้วล่ะค่ะถ้าที่ผ่านมาคุณเจอมรสุมในชีวิตคู่ชีวิตรักมานะคะหนักเหนื่อยแก้ปัญหากันมาเยอะมาถึงวันนี้มันมาถึงจุดเปลี่ยนมาถึงเวลาที่จะต้องจบเรื่องราวที่มันแย่ๆหนักๆเพื่อไปเริ่มต้นใหม่นะคะเพื่อที่คุณจะมองหา เขาเรียกว่าอาจจะไม่ใช่คนใหม่อาจจะเป็นความรักกับคนเก่าเนี่ยแหละนะคะแต่มันเป็นเวใหม่ทิศทางใหม่ที่จะทำให้เราสองคนดีขึ้นบางคนเองนะบางคู่อาจจะจบกับใครสักคนเพื่อเดินทางครั้งต่อไปออกหาความรักครั้งใหม่ก็เป็นได้ด้วยนะชาวพิจิก ทีนี้เรามาดูคนมีคู่รักคู่ครองนะคะชาวพิจิกที่ครองคู่กับคนรักมาคบหาดูใจกันมาอยู่กันมานะคะความรักน่ะบางทีก็มีจุกจิกยุ้มยิ้มบ่นๆให้กันบ้างนะคะแต่ยังไงเราก็ยังจับมือกันแน่นอยู่นะชาวพิจิกที่มีคู่รักคู่ครองมันยังมองเห็นความรักและแรงดึงดูดใจที่มีให้แก่กันและกันอยู่ตรงนั้นนะคะ บทยากๆบทเหนื่อยๆถามว่ามีไหมในช่วงนี้มันผ่านกันมาหมดแล้วอะสำหรับคนมีคู่คนครองคู่นะคะไอ้บทยากๆเราก็เจอกันมาแล้วทั้งสองคนไอ้บทเหนื่อยๆสำหรับความเป็นคนรักของเราเนี่ยก็ฝ่าฟันกันมาแล้วนะคะมาถึงวันนี้อาจจะมีจุกจิกบ่นๆกันบ้างแต่ความรักก็เรียกว่ามันก็ยังจับมือไปกันต่อนะคะเราก็ยังอยากจะมีกันและกันอยู่ในชีวิตว่างั้นเถอะนะสำหรับ คนรักของชาวพิจิกเองนะคะ คู่ครองหรือคนที่คุณรักเนี่ยในช่วงนี้เขาเองเขาก็ดูเหนื่อยๆนะกับเรื่องบางเรื่องที่อยู่ในชีวิตของเขา คนรักของคุณมีความหงุดหงิดอารมณ์เสียง่ายในตอนนี้ค่อนข้างใจร้อนบางคนเนี่ยคู่รักของคุณจะใจร้อน จริงๆแล้วลึกๆแล้วเขาเป็นคนใจดีนะเขาเป็นคนใจเย็นเบื้องลึกของเขาแล้วอะแต่ด้วยภาวะรอบตัวอะไรบางอย่างทำให้เขาดูเปลี่ยนไปสักหน่อยในช่วงนี้ ยังไงคุณก็พยายามเข้าใจเขาให้เยอะๆ เขามีเรื่องคิดมาก มีเรื่องคิดเยอะบางอย่างมากระทบกระเทือนจิตใจทำให้หงุดหงิดอารมณ์เสียได้ง่าย ก็ต้องพยายามปรับอารมณ์เข้าหาเขาให้มันได้นะคะ เขามีภาวะที่จะต้องจัดการแก้ปัญหาเรื่องส่วนตัวด้วยในช่วงนี้สำหรับคนรักชาวพิจิกนะ ในด้านความรู้สึกของคนรักที่เขามีให้กับคุณนะสำหรับคนมีคู่นะ คนที่ครองคู่กันมา ความรักที่เขามีให้คุณก็ยังเยอะยังมากอยู่นะคะ คุณยังเป็นคนสำคัญในชีวิตเขา คุณยังเป็นอะไรที่ใช่ ยังเป็นคนที่เขาจะจับมือจูงมือต่อไปในอนาคต เขายังไม่อยากจะเปลี่ยนคนใหม่นะ ยังอยากจะมีคุณอยู่ในชีวิต คุณยังเป็นอะไรที่น่ารักและมีเสน่ห์ในความรู้สึกของคนรักนะคะ ก็ไปกันเรื่อยๆ ไปกันชิวๆ หวานบ้างไม่หวานบ้างตามประสา แต่ก็ยังรักกันดีอยู่นะ สรุปว่าก็ยังดีอยู่นะคะ ความรู้สึกที่คนรักชาวพิจิกมีให้กับคุณนะ ทีนี้เรามาดูคนคุย ชาวราศีพิจิก ชาวลัคนาพิจิกที่มีคนคุย และยังมีความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะ คนคุยนะคะ บอกเลยว่าหูมีแรงดึงดูดทางเพศระหว่างกัน คนคุยบางคนเนี่ยอยู่ด้วยกันเพราะว่าเขาเรียกว่าแรงดึงดูด บางอย่างที่มันดึงดูดเข้าหากันเยอะมากนะคะ คุณมีเสน่ห์ดึงดูดใจกัน เห็นหน้ากันแล้วมันหมั่นเขี้ยว บางคนอยู่ด้วยกันเพราะอย่างนี้เลยนะคะ ความดีที่มีให้กันก็มีนะคะ ความดีที่มีให้กันความรู้สึกผูกพันอะไรบางอย่าง ถูกชะตาซึ่งกันและกันมันมีอยู่นะคะ แต่สถานการณ์ความรักมันยังไม่มีโมเมนต์อื่นๆ มันมีแต่โมเมนต์หมั่นเขี้ยวอยากฟัด หรือว่าเป็นโมเมนต์ที่แบบว่าเรามีแรงดึงดูดทางเพศซึ่งกันและกันนะคะ ในช่วงนี้บางคู่เนี่ยคนคุยนะคะ อาจจะคบกันเพื่อผลประโยชน์ทางด้านร่างกายอย่างเดียวก็มี ไม่ใช่ทุกคู่นะคะ เพราะว่าความดีที่มีให้แก่กันและกันก็อาจจะมีบ้างแต่ แรงดึงดูดทางเพศที่มีให้กันมันเป็นสาเหตุหลักที่คุณยังคบหาดูใจกันต่อในช่วงนี้นะคะ ส่วนความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณนะชาวพิจิก คนคุยของคุณเนี่ย เขาก็ยังอยากจะดูคุณต่อไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ยังรู้สึกว่าคุณเองก็เป็นคนดีคนหนึ่งเป็นคนน่ารักน่าสนใจในความรู้สึกเขาคนหนึ่งแต่บางทีมันก็ยังมีประเด็นอะไรบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกว่า ยังไม่ตัดสินใจนะคะยังไม่อยากเลื่อนระดับความสัมพันธ์ให้มากกว่านี้ บางคู่ก็อาจจะมีบ้างคนคุยของคุณนะที่ยังรู้สึกว่าคุณยังไม่ใช่ 100% ยังอยากจะดูต่อยังอยากจะศึกษาต่อไปก่อนยังไม่ใจร้อนนะคะรู้สึกดีๆแหละรู้สึกว่าคุณเองก็มีอะไรดีในตัวเยอะมีความน่ารักน่าสนใจแต่ยังไม่ตัดสินใจเรื่องระดับความสัมพันธ์นะคะความสัมพันธ์จากนี้ไประหว่างคนคุยและชาวพิจิกเองก็ขับเคลื่อนต่อไปด้วยพลังเสน่ห์นะที่มันยังมีดึงดูดใจซึ่งกันและกันอยากบางคนในความสัมพันธ์เนี่ยอยากจะดูคนใหม่ๆบ้างอยากจะเดินออกมาแต่ด้วยแรงดึงดูดเสน่ห์และก็เขาเรียกว่าอะไรบางอย่างดีๆในตัวของชาวพิจิกเนี่ยที่มันยังดึงใจเขาไว้อยู่เนี่ยมันมีนะคะ คือหมายถึงว่าคนคุยของคุณเนี่ยบางทีน่ะก็อยากศึกษาคนอื่นนะก็ลังๆเลๆมีความลังเลว่าเอ๊ะ ดูคนอื่นเผื่อด้วยไหมคบคุณคนเดียวดีเหรออะไรเงี้ยแต่ก็ตัดสินใจไม่ได้เพราะว่า ความดีในตัวคุณเยอะคุณยังมีดีดึงดูดใจเขาไว้เยอะหาใครคนอื่นแล้วก็เปรียบเทียบกันก็ยังไม่ดีเท่าคุณว่างั้นเถอะนะคะ ทีนี้เรามาดูชาวพิจิกที่รอรักเก่านะคนรอรักเก่าเนี่ยบอกเลยว่า ประเด็นความขัดแย้งเก่าๆบางอย่างเนี่ยมันยังทำให้คุณไม่ return นะคะยังไม่มีเกณฑ์ return จริงๆแล้วอยากจะ return แหละนะชาวพิจิกกับคนรักเก่าเนี่ยอยากจะ return อยากจะกลับมาคุยกันแต่กลัวว่ากลับมาคุยแล้วก็จะยังคุยกันไม่รู้เรื่องนะคะประเด็นอะไรบางอย่างเนี่ยเช่นใครสักคนในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนเก่าๆนะคือแบบไม่ชอบประชดไม่ชอบประชดประชันกระทบกระเทียบถ้า ทีเนี้ยถ้าเกิดใครสักคนจะกลับมา return เนี่ยก็ไม่ชอบอะไร moment นั้นไม่อยากให้เกิดการประชดหรือประเด็นความขัดแย้งกลัวมันเคลียร์กันไม่ลงตัวก็เลยแต่แอบมองดูอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆว่างั้นเถอะทั้งคุณและเขาก็นึกถึงกันแต่ก็ไม่มีเกณฑ์ที่จะ return กลับมาแค่ส่องแค่มองอยู่ไกลๆนะคะในช่วงนี้นะ ทีนี้เรามาดูคนโสดชาวพิจิกนะชาวพิจิกที่คุณยังโสดอยู่คนโสดเนี่ยช่วงนี้เหนื่อยกับภารกิจชีวิตมากหาเงินหาทองทุ่มเทนะคะคนโสดอยากจะมีใครสักคนนะอยากจะมีคนคุยหรืออยากจะมีโมเมนต์ดีๆในด้านความรักกับเขาบ้างอยู่แต่ด้วยที่ว่า บางคนเนี่ยยังหวงชีวิตโสดและก็ยังอยากจะโฟกัสกับเขาเรียกว่า เรื่องความสำเร็จเงินทองมากกว่าเรื่องความรักคุณก็เลยยังชิลๆไปกับสถานการณ์ส่วนตัวชิลๆไปกับคนนั้นคนนี้มีแชทบ้างคุยบ้างห่างบ้างถอยบ้างเข้าบ้างแบบนี้นะคะก็คือตามสไตล์ชาวพิจิกนะคะเพราะว่าคนพิจิกเนี่ยเป็นคนมีเสน่ห์มีความล้ำลึกในตัวถ้าเกิดว่าจะมีใครสักคนเนี่ยคนคนนั้นน่ะจะต้องดึงดูดใจคุณจริงๆคนคนนั้นจะต้องแบบต้องใช่จริงๆต้องเป๊ะต้องโดนจริงๆอ่ะคุณถึงจะกล้าตัดสินใจแล้วก็ แสดงอะไรออกมาเพื่อเข้าไปในชีวิตของเขา ในช่วงนี้ก็ยังถือว่าอยากมีใครสักคนแหละ แต่ก็ยังไม่เต็มร้อยนะคะ โฟกัสเรื่องอื่นก่อน ทุ่มเทหาเงินหาทอง บริหารเสน่ห์ไปบ้าง ชิลๆกับชีวิตไปว่างั้นเถอะไม่เครียดมากนะคะ สำหรับคนโสดก็ยังไม่มีเกณฑ์สละโสดในช่วงนี้นะ ทีนี้เรามาดูด้านอื่นๆต่อไปนะคะ ในด้านการงานชาวราศีพิจิก ชาวลัคนาพิจิก การงานของคุณก็ถือว่าไปเรื่อยๆนะคะ บางคนอาจจะทำงานอยู่ตรงนี้มานานแล้ว สถานการณ์การทำงานไม่ได้ยากเย็นอะไร คุณก็ทำได้ ทุ่มเทไปได้นะคะ ใส่ความ เขาเรียกว่าใส่ความสามารถใส่พลังกับงานที่ทำไปได้เรื่อยๆ ว่างั้นเถอะ สำหรับหัวหน้าผู้บังคับบัญชาของชาวพิจิก ก็เอ็นดูคุณดีนะคะเขาเชื่อมั่นในคุณภาพ ในศักยภาพ ในพลังความสามารถของชาวพิจิกอยู่แล้วกับงานที่ทำเนี่ย ก็คือว่าหัวหน้าของคุณก็คือ ยังเอ็นดูยังเมตตายังสงสารงานของคุณก็ไปได้เรื่อยๆ มีจุกจิกยุ้มยิ้มบ้าง ปัญหาจุกจิกแต่ก็แก้ไขได้ผ่านไปได้นะ แต่สำหรับคนมีธุรกิจนะคะ คนมีธุรกิจคนเป็นนายของตัวเองในช่วงนี้ภาระค่าใช้จ่ายยุ้มยิ้มมากๆเลยกับเรื่องต่างๆนะ คนมีธุรกิจค่อนข้างจะยุ่งกับความรับผิดชอบ ยุ่งกับการจัดการอะไรต่างๆ ยุ่งกับการหาเงินก้อนใหญ่มาหมุนเวียนในธุรกิจนะคะ หาได้แหละรอสักนิดนึงนะ เดี๋ยวเงินก้อนก็จะเข้ามาให้หมุนเวียนนะคะ แต่ภาระค่าใช้จ่ายยุ้มยิ้มจุกจิกเหลือเกิน ต้องตัดภาระค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นออกไปบ้าง อะไรที่มันเขาเรียกว่าเกินความจำเป็นน่ะ ตัดออกไปไม่ต้องจ่าย ไม่จำเป็นต้องจ่ายอย่าจ่ายนะคะ เอาที่เนื้อที่มันสำคัญกับธุรกิจเราก็พอนะ ธุรกิจยังเหนื่อยอยู่ช่วงนี้ยังไปได้ยากอยู่นะคะ ต้องอาศัยแผนและกลยุทธ์ที่เขาเรียกว่าแยบคายจริงๆที่แบบว่า เหนือชั้นจริงๆถึงจะเอาชนะคู่แข่งได้นะ ช่วงนี้ชาวพิจิกนะคะ ทีนี้เรามาดูชาวพิจิกที่มีภาวะหนี้สิน คนมีหนี้นี่เหนื่อยนี่หนักจริงๆ หาเงินมาได้ใช้หนี้อย่างเดียวนะ ชาวพิจิกที่มีหนี้นะ อันนี้สำหรับคนมีหนี้นะ หาเงินเก่งหาเงินได้แต่ไปกับหนี้สินหมดนะคะ เงินทุนหมุนเวียนต่างๆ เข้ามือซ้ายออกมือขวา เอาหนี้มาโปะหนี้ ช่วงนี้ต้องทำใจนิดนึงนะคะ คนรอบข้างก็ไม่ค่อยเห็นด้วยกับคุณในเรื่องภาวะหนี้สิน คุณเองก็ตัดสินใจไม่ขาดว่าจะเอายังไงดี ก็เลยต้องหมุนหมุนหัวเป็นลูกข่าง กับภาวะหนี้ในตอนนี้ไปก่อนนะ ชาวพิจิกนะ ทีนี้สำหรับคนที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง แม่หมอบอกเลยว่าชาวพิจิกเนี่ยมีเกณฑ์มีโชคลาภมีลาภลอยนะคะนะ แต่อย่าเพิ่งมือหนักมากนะคะ มีเกณฑ์ได้โชคลาภดีๆในด้านการเสี่ยงโชคนะคะ แต่ก็อาจจะยังไม่เป๊ะปัง 100% เท่าที่คุณต้องการ ถ้าให้น้ำหนักเป็นเปอร์เซ็นต์โชคลาภลาภลอยของคุณในช่วงนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ 60% นะคะ ยังไม่ 100% นะ อย่ามือหนักนะ นะคะ แต่มีอยู่นะ มีโชคอยู่นะคะ เอาพอก้อมแก้มก้อมแก้มกรุบกริบแก้เซ็งไป ถ้าจะลงทุนในด้านโชคลาภลาภลอยการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะ ช่วงนี้ถ้าเกิดว่าคุณรอเงินสักก้อนเนี่ย การรอเงินของคุณเนี่ยก็ อย่างที่บอกในตอนแรกต้องเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิง ผู้หลักผู้ใหญ่ที่น่าเชื่อถือ น่าเชื่อมั่น มีวุฒิภาวะ และคุณต้องมั่นใจด้วยนะว่าเขารักคุณเอ็นดูคุณ เขาอาจจะหยิบยื่นความช่วยเหลือให้กับคุณมาได้นะคะนะในช่วงนี้ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ วิธีการ แก้เคล็ดเสริมดวงสำหรับชาวพิจิก ถ้าอยากให้การเงินการทองดี ในช่วงนี้บอกเลยว่าคุณต้องทำบุญเกี่ยวกับน้ำนะคะ ถ้าคุณเป็นคนศาสนาพุทธถวายน้ำปานะ ให้พระภิกษุสงฆ์หรือผู้ปฏิบัติธรรมจะทำให้ดวงชะตาของคุณดีขึ้น แข็งแกร่งขึ้น บางคนบางท่านควรจะถวายโลงศพบริจาคหีบศพให้แก่เจ้ากรรมนายเวรด้วยนะคะ เพราะว่าคุณเหมือนกับว่าดวงชะตาในช่วงนี้มีเจ้ากรรมนายเวรติดตามตัวนะคะ ก็คือต้องทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวร ต้องอุทิศบุญให้กับวิบากกรรม กรรมเก่าที่ติดตัวมา ถวายน้ำเข้าวัด ถวายน้ำปานะให้กับพระภิกษุหรือผู้ปฏิบัติธรรม หรือทำบุญตักบาตรนะคะ ด้วยนมเครื่องดื่มน้ำอะไรต่างๆให้พระภิกษุนะคะ แล้วอุทิศบุญกรวดน้ำให้แก่เจ้ากรรมนายเวร แล้วดวงชะตาคุณจะดีขึ้น แข็งแกร่งขึ้นนะชาวพิจิกนะ และก็ในด้าน สิ่งที่อยากบอกอยากเตือนสุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่ในชีวิตของคุณในช่วงนี้ จะต้องระมัดระวังนิดนึงนะ ผู้หลักผู้ใหญ่มีเกณฑ์ล้มหมอนนอนเสื่อเจ็บไข้ได้ป่วย หรือถ้าผู้หลักผู้ใหญ่ในชีวิตของคุณมีโรคประจำตัวก็อาจจะมีอาการบางอย่างไม่ค่อยดีขึ้นมา แต่ก็อาจจะไม่ได้เป็นอันตรายมากหรอกนะคะ กินยาหายอยู่ ไปหาหมอทันก็จะหายนะคะ แต่ค่อนข้างน่าเป็นห่วงต้องดูแลใกล้ชิดในช่วงนี้อาจจะอ่อนแอว่างั้นเถอะ ต้องอาศัยลูกหลานดูแลนะสำหรับสุขภาพผู้หลักผู้ใหญ่ค่อนข้างน่ากังวลนะคะในช่วงนี้ และอีกอย่างหนึ่งชาวพิจิกในช่วงนี้ภาวะจิตใจของคุณไม่ค่อยดี ใจคอไม่ค่อยดีคิดหลายเรื่องว่างั้นเถอะนะคะ ปัญหาบางอย่างมันยังแก้ไม่ได้แก้ไม่ตกก็อย่าเพิ่งพยายามหาทางแก้ไขมันนะ โฟกัสอะไรดีๆที่จะทำให้จิตใจเราแข็งแกร่งก่อน จิตใจเข้มแข็งจิตใจเบิกบานกว่านี้ ค่อยหาทางแก้ไขปัญหานะ สุขภาพของคุณเองเนี่ยนอกจากจะเจ็บข้อเจ็บเส้นเจ็บเอ็นนะคะ ปวดร้าวตามจุดต่างๆในร่างกายแล้ว ยังมีเกณฑ์เกี่ยวกับอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆฟกช้ำดำเขียวเข้ามาในช่วงนี้ ภาวะจิตใจก็ไม่ค่อยดีนะ ชาวพิจิกอยากจะให้ไปหาหมอกินยาคลายเครียดหน่อย คุณหมออาจจะจ่ายยาคลายเครียดให้กับคุณให้คุณได้พักผ่อนอย่างเต็มที่นะคะ ในช่วงนี้ก็จะดีขึ้นแหละนะ ชาวพิจิกนะ ยังไงก็ขอให้คุณผ่านพ้นวิกฤตแล้วก็ ภารกิจชีวิตที่หนักๆไปให้ได้นะคะ เป็นกำลังใจให้นะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ